หญิงลีศรีจุมพลที่ทุกคนรู้จักค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องเสียงดีที่ทุกท่านรู้จักกันค่ะ มีเพลงฮิตติดหูกันอย่างมากมายค่ะสำหรับสาวหญิงลี กับตอนที่ผ่านมาเองนะคะ เธอเองเนี่ยป่วยด้วยหลายโรคเข้ามารุมเร้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไทรอยด์โรคปลายประสาทอักเสบ ความดันสูงและฮอร์โมนผิดปกติอีกด้วย ซึ่งจากตรงนี้ทำให้เจ้าตัวใบหน้าบวมผิดปกติ หลายคนทักว่าไปทำอะไรมา เจ้าตัวเองก็ออกมาเปิดเผยว่าป่วยและก็กำลังเข้ารักษาตัวจนเริ่มอาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าหลังจากที่เจ้าตัวรักษาจนหายเป็นปกติเนี่ยก็กลับมารับงานร้องเพลงสร้างความสุขให้กับแฟนๆ กระแสตอบรับดีจริงๆค่ะ แฟนๆก็คอยส่งกำลังใจให้กันอยู่เสมอ รวมถึงผลงานเองก็ไม่ได้กล่อยไปแม้แต่อย่างใด ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดจริงๆ ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ